เป็นคอร์สที่คนนิยมกันมากรุ่นพี่ๆที่เขาเรียนกับพี่มาแล้วก็ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะบอกต่อกันมาทุกๆรุ่นซึ่งมันก็คือคอร์สเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยที่เราเรียกว่าคอร์สทุนคิงพี่อยากให้คอร์สที่เราเรียนเนี่ยเป็นคอร์สที่ราคาถูกมากมีแบบฝึกหัดนู่นนี่นั่นให้คุณทำทั้งในรูปแบบหนังสือและในรูปแบบคลิปวิดีโอเพื่อให้คุณไม่ต้องจ่ายสตังค์เยอะคือพูดง่ายเลยว่าคอร์สเนี่ยน้องจ่ายยังเทียบกับคอร์สบางที่คอร์สเดียวยังไม่ได้เลยอันนี้เรากะให้คุณคุ้มที่สุดแล้วขอให้คุณขยันก็พอก็เรียนได้ทุกคนครับก็ลองเรียนดูก็ไม่อยากพูดว่ามันได้ชัวร์ๆแต่ว่าลองเรียนดูแล้วก็จะรู้ สวัสดีครับนักเรียนและผู้ปกครองทุกคน เนื่องจากว่าคอร์สที่พี่สอนตั้งแต่สมัย The Tutor มาจนถึงตอนนี้ลงคลิปการสอนกับ At Home มันจะมีคอร์สที่เอาไว้สำหรับเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยเป็นคอร์สที่คนนิยมกันมากรุ่นพี่ๆที่เขาเรียนกับพี่มาแล้วก็ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็จะบอกต่อกันมาทุกๆรุ่นซึ่งมันก็คือคอร์สเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยที่เราเรียกว่าคอร์สทุนคิงคอร์สทุนคิงเนี่ยเกิดกำเนิดมาจากที่ว่า The Tutor ตอนสมัยที่พี่สอนเขามีคอร์สเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยที่เรียกว่า admission คอร์สนั้นเนี่ยเวลาเรียนมันค่อนข้างน้อย 80 ชั่วโมง สอนเนี่ยบังคับให้จบภายใน 80 ชั่วโมง ซึ่งมันก็มีปัญหาที่ว่าเนื้อหาใหม่ความยากง่ายรายละเอียดของข้อสอบเนี่ยถ้าเราเรียน 80 ชั่วโมงไม่น่าจะได้ผลลัพธ์คะแนนที่ดี ก็มีนักเรียนรวมกลุ่มกันมาให้พี่สอนคนเดียวเลย พี่ก็เลยสอนยัดความรู้เท่าที่ควรรู้ให้หมด คุณก็จะทำข้อสอบได้อย่างสบายๆ ถ้าคุณฝึกชำนาญแล้วฝึกให้จำได้ คุณก็ทำข้อสอบได้ไม่เต็มก็เกือบเต็ม นั่นคือที่มาของการขยายคอร์ส admission 80 ชั่วโมงของ The Tutor กลายเป็นคอร์ส admission แบบขยายเวลาขยายเนื้อหา การขยายเวลาขยายเนื้อหาเนี่ยก็ทำให้จำนวนชั่วโมงมันมากขึ้น แล้วพี่ก็ไม่อยากได้เด็กเกเรมาเรียน พี่ก็เลยเรียกมันว่าคอร์สทุนคิง คอร์สนี้คุณสามารถไปสอบทุนคิงได้เลย เราก็แบ่งเป็นคิง1กับคิง2เพื่อให้เวลาเรียนเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นได้ใส่เนื้อหาให้มันดีขึ้น ทีนี้คิง1เนี่ยมันเป็นเนื้อหาม.5 เทอม2กับม.6 เหตุผลเพราะว่าเราจะเปิดคอร์สกันช่วงตอนที่นักเรียนอยู่ม.5 เทอม2แล้วก็เรียนก่อนครึ่งปีให้จบก่อนขึ้นม.6 เนื้อหาที่คุณเรียนเนี่ยมันจะเรียนตอนม.5 เทอม2กับปิดเทอมขึ้นม.6 อันนี้ก็จะเป็นคิง1ซึ่งคิง1เนี่ยเป็นเนื้อหาม.5 เทอม2กับม.6 เพื่อให้คุณเรียนที่โรงเรียนด้วย แล้วก็เตรียมตัวสอบที่โรงเรียนด้วย ดังนั้นตัวชีตเรียนเนี่ยแยกเป็นบทๆแล้วก็มี homework พร้อมทั้งเฉลย homework ให้เพื่อให้คุณเรียนไปพร้อมกับโรงเรียนแล้วก็ทำเกรดด้วยทีนี้เวลาที่เรียนเนี่ยมันก็จะกระชับหน่อยเพื่อให้มีเวลาเหลือไปเรียนของม.6 ซึ่งในแต่ละโรงเรียนเนี่ยม.5 เทอม2กับม.6 เทอม1และเทอม2เนี่ยจะเรียนบทเริ่มไม่เหมือนกันแต่ว่ามันจะถูกเรียนทั้งหมดเลยภายในม.5 เทอม2ที่คอร์สคิง1เพราะนั้นคอร์สคิง1เนี่ยคุณไม่ต้องมีความรู้มาก่อนคุณก็สามารถเริ่มเรียนใหม่ได้เลยแต่ว่าจะเรียนเก็บให้ครบม.ปลายก็เลยให้มาเริ่มที่ม.5 เทอม2พอปิดเทอมขึ้นม.6 ช่วงนั้นน่ะก็จะเรียนย้อนของม.5 เทอม1กับม.4 ที่ยังไม่ได้เรียนซึ่งเรียกว่าคิง2สำหรับคิง2เนี่ยมันจะเป็นเนื้อหาที่คุณเรียนมาแล้วทุกคนแต่ว่าเรียนทวนในแง่ของการผสมผสานกับการที่จะสอบเข้ามหาลัยดังนั้นเนี่ยอันนี้มันจะเป็นชีตผสมผสานกับข้อสอบเข้ามหาลัยเนี่ยก็หมายถึงข้อสอบ PAT 1ข้อสอบเลขสามัญบางครั้งแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมี ข้อสอบน่าสนใจที่มาจากทุนรัฐบาลไทยที่เรียกว่าทุนกพทุนคิง แล้วก็ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นที่เรียกว่าทุนมอนบูโชคิง2เนี่ยไม่มีการบ้านแต่การบ้านจะเป็นอย่างอื่นแทนดังนั้นเนี่ยพี่ก็จะมาพูดให้ฟังว่าไอ้เจ้าคิง1กับคิง2ซึ่งเป็นเนื้อหาพื้นฐาน เมื่อคุณเรียนแล้วเนี่ยคุณสามารถสอบเข้าในการสอบในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสอบทุนไปเรียนต่างประเทศ สอบของประเทศไทยเองเลือกเข้ามหาลัย ไม่ว่ามันจะเปลี่ยนชื่อเป็น admission หรือชื่อเดิมเรียกว่า entrance หรือว่า TCAS นู่นนี่นั่นจริงๆแล้วบอกได้เลยว่ามันก็คือคิง1คิง2เมื่อหลักสูตรเปลี่ยนไปคิง1คิง2ก็จะเอาบางเรื่องที่ไม่มีออก แล้วบางเรื่องที่มีใหม่เข้ามา แล้วก็มีหลักสูตรใหม่ให้คุณดู ดังนั้นคิง1คิง2จะเหมือนกัน พี่ก็จะมาพูดถึงชีตในคิง1มันจะมีการบ้านแยกบท แล้วก็มีชีตข้อสอบเสริม ซึ่งข้อสอบเสริมเนี่ยก็คือข้อสอบ PAT 1แล้วก็ข้อสอบ A-NET แต่ก่อนเรียก A-NET แล้วก็เก่ากว่านั้นเรียกว่า Entrance มีตั้งแต่ปี 2520 ถึงปัจจุบัน 2563 ข้อสอบมีประมาณเกือบ 3,000 ข้อ ข้อสอบที่ว่าเนี่ยเราก็มีเฉลยละเอียดให้ดาวน์โหลดในแอป ดังนั้นคนที่เรียนคิง1และคิง2นะครับ ถ้าเกิดว่าตอนคุณเรียนคิง1เพื่อทำเกรดที่โรงเรียนด้วย แล้วก็เตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยไปในตัวด้วย คุณก็ควรทำการบ้านที่มันเป็นแยกบทที่คุณกำลังเรียน แล้วเมื่อคุณเนื้อหาครบหมดแล้ว ไม่ว่าจะจำได้หรือไม่ได้ คุณก็ค่อยไปทำชีตเสริมข้อสอบ ซึ่งเป็นข้อสอบรวม PAT 1 Entrance A เนี่ยทั้งหมดเป็นรวมเล่มใหญ่เลย แต่ว่าแยกบทให้ ถ้าข้อไหนทำไม่ได้อะไรก็มีเฉลยให้คุณเทียบเคียงดูที่ใช้สอน คุณก็ย้อนดูในแอปนั่นคือชีตนะ แล้วก็มีเพิ่มมาให้นะครับเพื่อพี่อยากให้คอร์สที่เราเรียนเนี่ยเป็นคอร์สที่ราคาถูกมาก มีแบบฝึกหัดให้คุณทำทั้งในรูปแบบหนังสือและในรูปแบบคลิปวิดีโอ เพื่อให้คุณไม่ต้องจ่ายสตังค์เยอะแต่ขอให้คุณขยันคอร์สคิง1คิง2ยังมีตะลุยโจทย์แบบคลิปวิดีโอเนี่ยที่เรียกว่าโควต้าภูมิภาค ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยตอนสมัย The Tutor เราทำเป็นคอร์สขายเพิ่มพอมา co กับ At Home เนี่ยพี่ปรับให้ข้อสอบภูมิภาคเนี่ยซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะแต่ว่าในอดีตมีข้อสอบโควต้าเชียงใหม่มชนะครับขอนแก่นมขและก็สงขลามอเนี่ยในคิง1เนี่ยจะให้มชกับมขแล้วก็ในคิง2เนี่ยจะให้มขกับมอ ดังนั้นเนี่ยในขณะที่คุณเรียนเนื้อหาเนี่ยได้คุณคิดว่าคุณพร้อมแล้วเนี่ยคุณสามารถฝึกโจทย์ในนี้ได้ และเดี๋ยวในแต่ละปีเนี่ยก็จะเอามาอัปเดตเพิ่มให้มันครบทุกข้อ แต่ก่อนนี้บางข้อนี่ข้ามเพราะมันซ้ำอะไรเงี้ยเราจะเพิ่มให้ทุกข้อ ดังนั้นเนี่ยคนที่เรียนคอร์สคิงหนึ่งนอกจากคุณได้เนื้อหาม.4 ม.5 ม.6 ครบเนี่ยคุณยังมีโจทย์เป็นหนังสือนะแล้วก็พร้อมเฉลยละเอียดของพวกสอบเข้ามหาลัยในไทยทั้งหมดไม่ว่ามันจะชื่อ Entrance A เนี่ย PAT 1เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เลขสามัญ9วิชาเข้าไปให้ด้วยพร้อมเฉลยในปีรุ่นนี้แต่ตอนนี้เราใส่ข้อสอบโควต้าซึ่งเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็มีโจทย์ไฟล์ PDF ให้คุณดาวน์โหลดในแอปเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณลงคอร์สคิง1คิง2ที่เป็นเนื้อหาเตรียมตัวสอบเข้าเนี่ยคุณยังได้ฝึกตะลุยโจทย์ในตัวแบบแถมให้เลยนะครับอันนี้คือคอร์สคิง1คิง2ในคอร์สเนี่ยมันจะมี label หน้าคลิปไม่เหมือนกันมันก็คือปีที่แตกต่างกันแล้วก็เป็นเรื่องที่แตกต่างกันคุณดูได้หมดถ้ามันอยู่ในแอปคุณคือจงใจใส่เข้าไปให้ทุกคนเลยดูตัวหลักสูตรใหม่เป็นยังไงตัวข้อสอบเป็นยังไงคุณดูได้เลยเวลาเนี่ยเราจะเตรียมไว้ให้ค่อนข้างพอกับการดูแต่สำหรับคนที่อยากดูทวนฝึกเพิ่มแล้วเวลาไม่พอเนี่ยอันนั้นก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับคือพูดง่ายเลยว่าคอร์สเนี่ยน้องจ่ายไปเนี่ยยัง เทียบกับคอร์สบางที่คอร์สเดียวยังไม่ได้เลย อันนี้เรากะให้คุณคุ้มที่สุดแล้วขอให้คุณขยันก็พอ ทีนี้คอร์สคิง1คิง2ซึ่งเป็นเนื้อหาพื้นฐาน จริง ๆ ตอนนี้ก็มีตะลุยโจทย์ให้ ถ้าใครอยากจะฝึกเพิ่มช่วงเวลาคิง1คิง2เนี่ยมันควรจะเรียนตอนม .5 เทอม2กับตอนซัมเมอร์ก็หมายถึงก่อนขึ้นม .6 อันนี้คือแผนที่พี่วางไว้สำหรับเด็กที่จะเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยว่าถ้าทำตามนี้นี่คุณคะแนนไม่เต็มก็เกือบเต็มแล้ว พอด่าน2เนี่ยหลังจากคุณมีเนื้อหาพื้นฐานเรียบร้อยแล้ว คุณก็ต้องฝึกตะลุยโจทย์แบบจริงจังซึ่งในคอร์สเนื้อหาพื้นฐานก็มีแถมตะลุยโจทย์ให้ในโควต้านะตะลุยโจทย์แบบจริงจังเพื่อทวน อันนี้มันก็คือคิง3ซึ่งคิง3เนี่ยก็มีแบ่งเป็น 3 ระดับแบบ pure เลยขนานสุดๆ โหดเลยแบบ cross over content เน้นสำหรับคนที่เอาแค่ขอสอบเข้ามหาลัยได้ชัวร์ๆได้อันดับหนึ่งก็พอแล้ว กับแบบ cross over ข้อสอบทุนสำหรับคนที่จะเตรียมตัวไปสอบชิงทุนมากกว่า ตรงช่วงนี้มันก็จะเป็นช่วงม .6 เทอม1ช่วงนี้เป็นช่วงตะลุยโจทย์จริงจัง ซึ่งจะมีให้คุณเลือกคือคอร์สคิง3คอร์ส content คิง3นี่สำหรับคนที่อยากเก่งเทพๆโดยที่เรียกว่าเกินระดับสอบเข้ามหาลัยในปัจจุบันนะแต่ว่าถ้าจะเอาพอดีพอดีไปเลือกตะลุยโจทย์ที่ content math แล้วต้องเป็น content math 1ด้วยนะมันคือโจทย์ที่คลาสสิกความรู้ความเข้าใจถ้าคุณได้นี่คุณสบาย เด็กที่เตรียมตัวสอบทุนแบบอยากให้สอบทุนติดชัวร์ๆในส่วนของเลขไม่มีปัญหาเนี่ยเขาจะเรียน content math ในช่วงซัมเมอร์เลยก่อนขึ้นม .6 แล้วเราก็ไปเรียนคิง3ในม .6 เทอม1เลยคือเอามาต่อกันแบบเหมือนขบวนรถไฟเลยขบวนรถไฟเนื้อหาพื้นฐานคือคิง1คิง2เนี่ยบางคนก็ไปเริ่มตอนม .4 เลยด้วยซ้ำขบวนเนื้อหาตะลุยโจทย์เนี่ยเขาเริ่มที่ content ก่อนแล้ว content เสร็จเนี่ยเขายังอยากจะให้พอดีแล้วเนี่ยอยากให้เกินเข้าไปเนี่ยก็เลยเป็นคิง3แต่ก็เป็นคิง3แบบ pure พอเขาไปฝึกข้อสอบทุนเนี่ยเขาก็เตรียมตัวสอบทุนได้เลย ซึ่งการสอบทุนเนี่ยมันจะจบในม 6 เทอม1เลย แล้วก็ประกาศผลเลย แต่ว่าคนที่ไม่ใช่สอบทุนเขาก็จะไปที่ม .6 เทอม2ซึ่งม .6 เทอม2เนี่ยเราเรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้ว ซึ่งไอ้เจ้าม .6 เทอม2เนี่ยเขาก็จะเรียนติวกสพทกันสำหรับคนที่จะสอบหมอ แล้วก็ที่พี่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ได้จะสอบหมอ แต่ว่าจะสอบวิศวะสอบอะไรพวกนี้คุณก็เปลี่ยนติวกสพทไปเป็น content math 2ก็จะเป็นข้อสอบ PAT 1ที่คุณจะต้องลุยเนี่ยมันก็จะตรงประเด็นของที่คุณสอบมากกว่า ดังนั้นเนี่ยกระบวนการนี้มันก็จะมีนักเรียนรุ่นพี่ๆเคยประสบความสำเร็จมา แล้วก็บอกต่อๆกันมาเนี่ยมันก็เลยเป็นคอร์สที่พี่ก็เลยวางแผนให้ทุกคนเนี่ยพยายามจ่ายให้น้อย แล้วก็ใช้เวลาขยันให้เยอะเลขจบกันเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายละเหลือแต่คุณลุย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยทำแพ็ค3 step คอร์สนี้เนี่ยเรากะให้เป็นแบบจ่ายทีเดียวราคาถูกไปเลย ลงพื้นฐานคิง1คิง2หลังจากลงพื้นฐานคิง1คิง2แล้วเนี่ยเขาไปเรียนตะลุยโจทย์จริงจัง ขอย้ำว่าอันนี้ควรจะเป็นช่วงม .5 เทอม2กับซัมเมอร์ขึ้นม .6 แล้วช่วงนี้เป็นช่วงม .6 เทอม1แล้วก็ช่วงสุดท้ายคือสรุปความตะลุยโจทย์อีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจตะลุยโจทย์ย้ำโค้งสุดท้าย แต่ว่าเป็นโจทย์ที่เปลี่ยนไปเน้นให้เข้าประเด็นที่สุดสำหรับคนที่สอบทุนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะจบตรงนี้ แต่ว่าคนที่จะสอบพวกในประเทศเราอะอย่างเช่นแบบคณะแพทยศาสตร์หมอเรียนวิศวะอะไรพวกนี้ก็จะไป step 3นะครับงั้นคอร์สเราก็จะเป็นแพ็คนี้เลยทั้งแพ็คเลยในราคาที่จ่ายครั้งเดียวไปเลย แล้วก็ถูกลงเยอะเลย ไอ้ตะลุยโจทย์จริงจังก็มีให้คุณเลือกระหว่างคิง3ซึ่งมี 3 รูปแบบนะครับ แล้วก็มี content math ซึ่งต้องเป็น content math 1แล้วพอไปตะลุยโจทย์โค้งสุดท้าย คนที่จะสอบหมอก็ไปที่ติวกสพท และก็คนที่จะสอบวิศวะก็ไป Content Match 2อย่าลืมว่าตะลุยโจทย์ในคิง1คิง2สำหรับคนที่เรียนเฉพาะพื้นฐานก็ยังมีตะลุยโจทย์แถมให้คือตะลุยข้อสอบโควต้าคุณเรียนอย่างเงี้ยไม่ต่างอะไรจากที่คุณเรียนส่วนตัวกันเลยเรียกว่าอยู่ที่ความขยันเวลาของคุณเลยอันนี้ก็เป็นช่วงม.6 เทอม2หรือโค้งสุดท้ายหรือ3เดือนสุดท้ายคุณก็ลงแบบนี้นะครับที่คุณลงล็อก2กับล็อก3เนี่ยคุณก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นคนที่จะสอบหมอนะครับเป็นที่ไฮไลท์สีเขียวก็เป็นคิง3หรือว่าอันนี้ก็ได้แล้วก็ติวกสในคนที่จะสอบวิศวะนี่ก็เลือก Content Match 1แนะนำนะครับหรือไม่ก็ไปที่เพียวก็ได้นะครับไปที่ crossover ก็ได้ก็คือตรงนี้จะเลือกได้เพียงแต่ว่าที่แนะนำนะพี่ก็จะแนะนำไอ้เจ้าสีฟ้าของคนที่จะสอบวิศวะส่วนไอ้ที่ไฮไลท์สีเขียวก็คือของคนที่สอบหมอแพ็คนี้ครับเพื่อให้คนที่เราเขาเรียกว่ามั่นใจกันมาให้เราได้ราคาถูกคุ้มแล้วก็ไม่ต้องไปลงแล้วลงอีกเสียเวลาลงเรียกว่าลงครั้งเดียวไปเลยเรื่องสำคัญคือคุณต้องขยันต้องฝึกต้องทบทวนต้องทำความเข้าใจและต้องกล้าถามนะครับถ้าเกิดว่าคุณติดปัญหาไม่เข้าใจอะไรสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราแลกไม่ได้ด้วยเงินนะครับก็คือความสำเร็จซึ่งความสำเร็จเนี่ยซื้อด้วยเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อยากได้เด็กขยันและเราก็มาลุยกันสิ่งที่เป็นผลงานพี่ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนี้มันก็เป็นเพราะว่าพี่ได้เด็กที่ขยันตั้งใจและพี่ไม่ได้หลอกเขาพี่ก็ส่งความจริงให้เขาก็หวังว่ารุ่นต่อๆไปในอนาคตจะประสบความสำเร็จเหมือนรุ่นในอดีตและในปัจจุบันก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จขอให้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับลองเก็บไปพิจารณาดูว่าอันไหนจะยังไงเราก็มาช่วยๆกัน คนที่ลงแพ็กเกจนี้คอร์สมันจะเปิดไว้เรียบร้อยแล้วยกเว้นคอร์สเดียวคือคอร์สติวกสเพราะว่าคอร์สติวกสนี่มันค่อนข้างจะเต็มเร็วมากแล้วก็คนที่ลงไว้ก่อนเนี่ยพอมาเปิดคอร์สเนี่ยเขาก็จะได้เรียนคอร์สสดเลยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่แต่ว่าในเมื่อเขาลงก่อนเราทำแพ็คนี้ให้เขาคุ้มแต่ว่าในเมื่อเขาลงแพ็คนี้แล้วแล้วคอร์สกสเขาจะได้สดเลยไหมถ้าได้สดเลยมันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับคนที่กะจะลงคอร์สนี้คอร์สเดียวเพราะคนที่เขากะจะลงคอร์สนี้คอร์สเดียวเขาอาจจะไปเรียนที่อื่นมานู่นนี่นั่นแล้วเขามารู้ตอนท้ายเนี่ยเขาก็จะไม่เรียนคอร์สสดเลยหรอกสรุปสั้นๆคนที่ลงแพ็คเนี่ยคุณได้เรียนติวกสแล้วแต่คุณจะได้สดหรือไม่สดคุณต้องไปแจ้งความจำนงรับสมัครก่อนคนที่สมัครคอร์สเดี่ยวๆในเวลานั้นเพียงแต่ว่าคนที่ลงแพ็คไม่ต้องจ่ายเงินแล้วแค่ไปแจ้งแต่ไม่ต้องห่วงฮะในแอปแม้กระทั่งในไลน์ของ athome จะแจ้งก่อนล่วงหน้าวัน2วันอย่างน้อยนะครับว่าเดี๋ยวจะเปิดรับสมัครแล้วนะคุณก็อย่าลืมไปแจ้งนะแต่ถ้าคุณมาแจ้งช้ากว่าคุณก็ต้องเลือกออนไลน์หรือเลือกไลฟ์ไปแต่ถ้าเกิดคุณลืมแล้วคุณแจ้งไม่ทันอันนี้คุณก็จะมาโกรธกันไม่ได้นะเพราะเราแจ้งแล้วก็เป็นวิธีทางของคนที่ลงแพ็กเกจเราต้องการให้คุณประหยัดค่าคอร์สเรียนประมาณ 30% เพราะว่าคุณไว้วางใจเราในเมื่อคุณไว้วางใจเราเราก็อยากจะให้ความพิเศษสำหรับคุณ คนที่ไม่ได้เคยเรียนกับพี่มาตั้งแต่ม.4 ม.5 แต่ว่าถูกรุ่นพี่ๆแนะนำให้คุณมาเรียนแล้วคุณก็จะมาเริ่มเรียนตอนกำลังจะขึ้นม.6 เลยถามว่าเรียนได้ไหมจะเรียนรู้เรื่องไหมเขาก็เป็นอย่างนี้กันเยอะมากครับที่ เริ่มมาเรียนตอนกำลังจะขึ้นม.6 ก็คือช่วงม.5 เทอม2เนี่ยแล้วก็มาเริ่มที่คีย์1คีย์2เลย เรียนได้สบายๆครับแล้วคุณก็จะได้รู้ด้วยครับว่าที่คุณเคยเรียนมาตอนม.4 กับม.5 เทอม1เนี่ยที่คุณไปเรียนที่ไหนมาก็ตามแต่ตกลงเนี่ยที่เราเข้าใจกับที่เราได้เรียนกับพี่เนี่ยมันต่างยังไงคุณก็จะตอบด้วยตัวเองได้คุณอาจจะย้ายกลับไปเรียนที่เดิมก็ได้เพราะว่าที่นี่ห่วยมากเลยเงี้ยแต่เท่าที่มีก็คือก็ไม่กลับไปเรียนที่เดิมแทบจะ 100% เพราะอะไรเดี๋ยวคุณก็รู้นะครับก็ลองเรียนดูได้ในแอปของ athome มันเป็นสิ่งที่พี่ต้องการมากๆคุณสามารถทดลองเรียนได้ดูย้อนได้ขยับไปให้ไวขึ้นได้ถ้าใครไม่มีวินัยเขาเรียกว่าขี้เกียจกับตัวเองโอ้เด็กพวกนี้จะตายนะกว่าเดิมแต่ก่อนนี่ยังเอาตัวรอดได้นะเดี๋ยวนี้นะถ้าใครไม่มีวินัยไม่วางแผนกับตัวเองแล้วพี่ว่าลำบากมากในยุคสมัยใหม่คุณต้องมีวินัยมากๆเลยอันนี้ก็คือในเรื่องของคนที่ไม่เคยเรียนกับพี่มาก่อนแล้วมาเรียนตอนขึ้นม.5 เทอม2หรือขึ้นม.6 ก็เรียนได้ทุกคนครับก็ลองเรียนดูก็ไม่อยากพูดว่ามันได้ชัวร์ๆแต่ว่าลองเรียนดูแล้วก็จะรู้ยังไงก็ตามแต่พี่ได้เด็กขยันได้เด็กที่พื้นฐานม.ต้นปกติเขาเรียนได้ทุกคนแน่นอนสบายๆนะครับ